สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ กลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะครับ รอบนี้ผมมา test ตัวแมวลมนะ กับ อเมซอนแสง แต่ stat ไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ อันนี้ stat ผมอัพมาละ ผมมีอัดคลิปไว้ก่อนหน้านี้ โดยที่ ผมได้ทำการล็อก rune power ให้ใกล้เคียงกันที่สุด แต่ว่าตัว อเมซอน skill มันไม่เต็มนะตอน test เนาะอันนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะ เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เต็ม skill หนึ่งแต่อื่นเต็มหมดละ โดย skill เนี้ยตีธรรมดาเนี่ยมันคือค่อนข้างจะเป็น damage หลักของน้องเลยนะ Awaken ก็ จำไม่ได้ว่าในคลิปเท่าไหร่นะ น่าจะยังไม่ถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า เอ้ย ผิดหน้า อันนี้ นี่ ก็ ตอนนะ นี่ stat แมวนะฮะ ก็ Attack 3,300 นะ Critical Rate 46% แล้วก็ Crit Damage 219 นะครับ 3,300 46 219 นะ อันนี้ 2,900 Attack เนาะ น้อยกว่าหน่อยหนึ่ง แล้วก็ Crit Rate 59.8% ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ ควรจะต้องเยอะกว่านี้ จริงๆนะคนจะต้องนับเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมมาลง Attack Speed อันนี้คือความต่างเลยนะ ผมไปลง Attack Speed แล้ว Crit Damage ที่ 179.4% เดี๋ยวไปเหมือน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหมือนจะเป็นดู rune เนาะ คือ rune เนี่ย ผมพยายามจัดตอน test อะผมพยายามจัดให้มันเฉพาะตัว rune อย่างเดียวอะ power เท่ากันทั้ง2เซต จะได้แบบไม่มีความต่างในการ test เนาะ มาดูกันตอนเริ่ม test อันนี้นะ ก็นี่นะ ผมเริ่มจากศูนย์หมดเลยนะ ดูที่ซ้ายบนนะครับ damage 0 total DPS 0เนี่ย แล้วก็ ผมก็จะปล่อยแล้ว อันนี้ผมผูกจิตกับฮาปี้เหตุผลที่ใช้ฮาปี้เพื่อให้มอนมี stack debuff เยอะระดับหนึ่ง เพื่อที่จะ ทำให้ตัวแมวไม่เสียเปรียบอเมซอนจนเกินไปเนาะ เพราะว่าอเมซอนยิงกับบอสใช่ไหม ผมก็ เอาเสก dummy ตัวเนี้ยมาเป็นบอส แล้วก็เอาแมวลมอะ มันจะแรงตามต่อยใช่ไหมถ้าต่อยแล้วมีจะแรงตาม debuff บนตัวมอนถูกไหม ผมก็เลยเอาฮาร์ปี้มืดเนี่ยมาแปะ debuff ให้มันมี debuff 2บ้าง3บ้าง4บ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ก็เป็นจะปล่อยให้มันเล่น auto ไปเลยแล้วเราจะได้ดูว่าเฉพาะ damage ของอเมซอนแสงกับแมวลมใคร damage ดีกว่ากันเนาะ ในบิวที่อเมซอนแสงเล่นเป็นเน้น Attack Speed นำแล้วตามด้วยคี damage cri rate แล้วเป็น Attack เนาะ ส่วนตัวแมวเราจะเน้นที่ cri damage นำแล้วก็เป็น Attack เป็นหลัก ประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็จะปล่อยให้มัน run ไป เรื่อยๆจนถึงไหนวะจะไม่ได้แล้วเหมือนกัน อีกสักพักหนึ่งรู้สึกว่าจะต้องถึงล้านเนาะเหมือนผมจะตัดคัด damage ว่าใครถึงล้านก่อนคือจบ แล้วดูว่ามันห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อเมซอนอยู่ที่ 750,000 ครับแล้วก็แมวลมอยู่ที่ 640,000 นะ ไม่แน่ใจว่าน้องจะต่อยนำขึ้นมาได้ไหม 800,000 ต่อ 700,000 ครับ 850,000 ต่อ 720,000 โอ้ยตอนนี้อเมซอนนำห่างไปเรื่อยๆ 900,000 กับ 740,000 ครับตามกันอยู่ 150,000 แล้วนะ แต่ต้องย้ำนะว่านี่คือเฉพาะตีบอสนะครับ เพราะว่าอเมซอนแสงได้ damage critical damage แรงขึ้น 30% เมื่อยิงกับบอสเนาะ แล้วก็ในสถานการณ์จริงมันก็จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันอีกนะเพราะว่าอเมซอนแสงถ้าเกิด โดนมอนเข้าตีระยะใกล้อ่ะอันนี้จบละถ้าอเมซอนแสงโดนตีระยะใกล้มันจะ ยิงอีก skill หนึ่งออกไปทำ damage ได้อีกก้อนหนึ่งเลย โอเค ก็จะเห็นนะครับว่าอเมซอนแสงทำ damage ได้1ล้านแล้วนะทะลุล้านแล้วนะแมวทำได้อยู่ที่ประมาณ 830,000 ก็จะต่างกันอยู่ นิดหน่อย ขอเปิดเครื่องคิดเลขนะฮะ1041038นี่ damage ของ Amazon นะ หารด้วย836806 803,000ของแมวลมครับห่างกันที่ 24% นะ damage ห่างกันที่ประมาณ 24% จากการ test รอบนี้ ก็ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็มาคุยกัน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมก็คงจะนั่ง test อะไรไปเรื่อยแล้วก็เอามาลงเรื่อยๆเนาะใครชอบคลิปแนวนี้สไตล์แนวนี้ต้องการคอนเทนต์แนวไหนอยากทราบอะไรอยากรู้เรื่องอะไรผมจะหาคำตอบมาให้เนาะก็มาคุยกันได้โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝาก Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ